ดีกว่า
เหรอเนี่ย
อุ้มบอกอุ้มทำไมอ่ะ
เนี่ย หนอกเลย เนี่ย ปวดสุดแล้วนะ เพราะว่า หัวยังไงมันหัวยางธรรมดา พยายามนี่นะ น้ำหนักนะทำไม่ได้นะ แต่ถามว่าแทงนิ่มไหมแทงนิ่มไหม นิ่ม นิ่มนะ เก่งนะนิ่ม
พี่ต้นกำลังจะมา วันนี้จะไลฟ์สดให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะมีพี่ต้นมาเล่นเม็ดละ1 ถึง 5ใบแดงครับ แล้วแต่ว่าจะเล่นเท่าไหร่ แต่ไม่ต่ำ1ใบแดง
นั่งซ้อมมือให้
นะ แต่ซ้อมมือบีมไว้ก่อน จะเล่นกับพี่ต้นมา ก็จะซ้อมมือกับบีมไว้
ซ้อมมือให้ผมก่อน
แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ แผนการของเราคือเราจะใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะครับ ในการกินพี่ต้น
เพราะพี่ต้นนี้เชือดน่าจะเชือดง่าย
นะ พี่ต้นนี่เชือดง่ายสุดในวงการละ
การนี่ง่ายสุดแล้ว
ไม่ไปทางไหนวะเนี่ย
ทำไข่หมดแล้วอะ เดี๋ยวตอนนี้ดูก่อนว่าจะ ทำอะไร เดี๋ยวผมต้องใช้ไหม หลายเนี่ยเนาะ
ดูการกันครับ
เดี๋ยวจัดเที่ยว
นี่คือการกันแบบเสียนนะ เราต้องเล่นไปรู้จักเหลี่ยมกงเหลี่ยมกันให้มันเรียบร้อย เนี่ยลูกเนี้ยไม่เหลือ
เดี๋ยว นี่
มันแทงไกลเลย
มันไกลมันไกล
โอ้โห
ต้องซ้อมกับลูกพี่มาถึงกี่ทุ่มวะเมื่อคืนนะ
ซ้อมซ้อมมาเฉย
นั่นแหละถึงกี่ทุ่ม
แล้วใคร
ไอ้ลูกพี่แจ็คนี่
แต่ก็อยากเป็นนักสนุกเกอร์ สอนเลยสอนให้
โอ้
แต่พี่แซคก็ใจเย็นดิ
จะซื้อไม้สนุกแล้วนะ
ปรึกษาผมเลยซื้อมาสนุกอะรีบปรึกษาเลย
นี่นะครับการกันคือเราจะยิงแดงเข้าไปในรูนั่นนะครับ แล้วขาวฟาดชิ่งลงล่าง ไม่ไปงี้ไว้ ก็กันดีนะครับน้ำหนักมันได้อะ
ไอ้กิ๊กจุดเอี่ยมเนี่ย
น้ำหนักมันได้อยู่นะฮะ ลูกยอดติ่มนะครับ
จริง
น้ำหนักต้องดีจริงนะครับไม่ใช่ว่า
แตก
ใครฝึกใหม่ก็อาจจะยังทำไม่ได้นะครับลูกเมื่อกี้ต้อง เล่นให้มันรู้น้ำหนักนะครับ
ต้องแม่นด้วย
ลูกนี้แรงไปหน่อยครับเข้าแล้วออก
ดี
อันนี้ซ้อมมือเฉยๆนะครับรอพี่ต้นนะครับเดี๋ยวพี่ต้นมาลุงหยกรับแขกเองนะครับเม็ดละ1ใบแดงหรือว่า2ใบแดงอ่ะรอดูว่าพี่ต้นเขาจะเล่นเท่าไหร่ ดูการกัน ดูการกันไว้ก่อน การเราต้องการให้ดีอะถ้าการไม่ดีนี่บรรลัยนะครับมีเท่าไหร่ก็เสียหมด ถ้าการไม่ดีนะ มีเท่าไหร่ก็เรียบร้อยหมดอะ
โอ้ยเดี๋ยวว่าฟังนะ
เจมเอ้ยพอเองลุงตัดออกจากวงการแล้วไม่ให้มาเล่นแล้วแม่นเกิน
แม่นจริงๆวันนั้นจิ้มเป็นลมเลย
<laughs> ลุงหยกตัดออกจากวงการแล้ว
โอ้จิ้มเป็นลมจิ้มเป็นลมแบบเต๋อโดนนี่เลยโดนสายหัว ยิ่งดึกยิ่งแม่นน่ะ
ลุงเต๋อใส่หัวเลยเหรอ
เต๋อจะใส่หัวลุงไม่เอาแล้ว
ลุงไม่เอาแล้วเลยลุงเต๋อ ลุงเต๋อถึงก็ยอมอ่ะ
ไป
โอ้โห
นี่แหละพี่ต้นมีแน่นอนลูกอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมไปแทงแทนพ่อถ้าฝีมืออ่อนกว่าพ่อมาเลยเอาตังค์ไปเยอะๆลุงหยกหมูสู้มีดไม่ใช่นะครับลุงหยกเสือชีต้าเสือจากัวล่าเหยื่อ
โอ้ยน้ำตาล โอ้โห
เสือจากัวล่าเหยื่อ พี่แซกจะต่อยไม้แล้วเหรอ
ไอ้ผมเป็นครูสอนอยู่อะ มาสอนหน่อยด้วยแล้วคุณที่โทรตามเลย มึงหยกแกคงไม่คิดหรอกนะ
ไปสิ
ดูนี่ลุงหยกแกต้องแก้ง่ายลูกทุกอะ
เหลือจากกั้วลายเหยื่อครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวพี่ต้นมานะครับสตาร์ทที่1ใบแดงก่อน ลุงหยกมีทุนมา 6,000 นะครับวันนี้ โอ้โห ลูกนี้ยังไม่ลง ลุงหยกมีทุนมา 6,000 นะครับวันนี้ช่วยเชียร์ด้วย ใช้หัวคิวอะไรครับพิมพ์โปครับ ลุงหยกไม้ใหม่เข้าหรือยังนี่พี่ขุนแผน ดูยี่ห้อด้วย ไม้ยี่ห้อเนี่ย
ไปยี่ห้อนะสวยด้วยนะ
ยี่ห้อ อะไรวะเนี่ย Made in Italy Go to Indonesia Chicago โอ้โห ไม่ธรรมดา
หัวเบลเลอร์เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ต้นมาแล้ว
ต้นมาแล้ว
ไม่ต้องรอนานนะครับพี่ต้นเรามาแล้วครับ เดี๋ยวพี่ๆจะได้รับชมแล้วว่าลุงหยกจะเป็นคนแบบไหนจะเป็นคนแม่นขนาดไหนตอนนี้มาแล้วนะครับถ้าเล่นเม็ดต่ำกว่า1ใบแดงผมก็ไม่เล่นนะครับ ผมเล่นแค่ต่ำ1ใบแดง กี่คนอาจจะดวลกับพี่ต้น ดวลกันไปเลยครับไม้ต่อไม้ อ๋อ นี่นะครับ มา
จะกลับไปนะวันเนี้ย
ฮะ
กลับไม่มืดนะ
เม็ดละ500ได้ไหม
ปากแช่ก่อน ไปทำกับข้าวกับแม่
อะไรวะ
แม่ตรงไหนวะ
พี่ให้พี่เบิร์ด
เอาน้ำเปล่าด้วยสองขวด
เดี๋ยวมาถ่ายตู้เย็นแล้ว นั่นแหละไม้นะ เม็ดละ500หรือเปล่า
หนึ่งก่อน
ฮะ
หนึ่งก่อน
อะไรวะใจไม่สู้เลยอ่ะ
เอาไปนายทุนในบีมเปล่าพี่ให้ไอบี
โอ้ไม่เอา ไอ้บีมเลิกเป็นนายทุนให้มันแล้ว แม่งเป็นนายทุนให้มันแล้วมันแทงไม่ดี แทงไม่ตั้งใจอะ เป็นนายทุนให้บีมใช่ไหมผมหมดอะหมดกับมันไป200,000 กว่าแล้วที่รวมๆไว้นะ เฮ้ยหรือเปิดไฟ โอ้ยเดี๋ยวผมเปิดไฟไอ้บีมเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย มาแล้วนะครับเหยื่อของเรา ต้นวังต่อ
ตั้งไง
วันนี้มีงบไปกินอยู่ 6,000 กว่าบาทนะครับ
มีหิวข้าวมีนะ
เอาแล้วนะครับเหยื่อเรามาแล้วเม็ดละ ไม่เอา5ใบแดงเลยเหรอ
หนึ่งงอน
หนึ่งก่อนเหรอหนึ่งก็หนึ่งเล่นเม็ดละหนึ่งใบแดงนะครับเพราะพี่ต้น เขาสู้แค่นี้ น็อตบอกอยากไปเล่นใจเย็นน็อตเอ้ยใจเย็นคนแม่นนะลุงยกตัดออกจากวงการหมด
สี่
เสือจากกัวได้เวลาออกล่าเหยื่อใช่ครับพี่วัดเฮ้ย
สี่ค่อยจ่ายนะเพราะมันไหล
ฮะ
สี่ค่อยจ่าย สี่ป่าไม่ได้อยู่แล้ว
จ่ายสดเลย
เดี๋ยวเวลาเดิน
จ่ายสดจ่ายสดถ้าไม่จ่ายสดไม่มั่นใจครับ
จอยด้วยเหรอ
มีจอยด้วย ครบอ่ะ
นี่พี่ต้องใช้ช็อปนี้แล้ว เราเตรียมใส่กระเป๋าอยู่ไหม
เฮ้ย อันนี้มันถุงมือไหมอะบีม
ถุงมือใส่เลย เออ หมดฟิวเขาแถมมาให้ ใหญ่ก็เกิน
นี่นะครับ
เดี๋ยวลูกพี่วางนิดนึงเดี๋ยวต้องใส่จุกนี้ด้วย ใส่กระแทก
เดี๋ยวฟัง ถุงมือ
ใส่ถุงมือให้พอ ต้องมีของแถมจุกกระแทกมาให้ด้วยเอ้า
เฮ้ยมีจุกกันกระแทกด้วย นี่มี อาวุธลับนะครับ
เอาเปิดเลยไม่กิน
เอาเท่าไหร่แน่ 2ไปเลย
นะ
2แดงเลย
เอา
ไม่ต้อง2แดงไปเลยนะครับ1แดงมันไม่เล้าใจอ่ะ จ่ายสดนะ
นะ
เม็ดต่อเม็ด
ลุงพลเลิกเล่นแล้วครับ
เฮ้ย
เปิด
เฮ้ย
เปิดอย่างนี้
เปลี่ยนมาวะ ดูพอแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะแวะปั๊มอีกแล้ว
เปลี่ยน400นะ เปลี่ยนนับ2เม็ดนะครับ
ลูกพี่ได้เสียบปลั๊กไฟเหรอ
โอ้โห
ได้พี่โต๊ะ มันโดนแมงด้วยพี่ไหลนิดๆแต่มันโดนแมงด้วยมันก็เลยไหลเยอะ ขอเวลาฝึกกับพ่ออีกนิดนะฮะพี่เจมบอก
เฮ้ย
โอ้ยังไม่ชินนะพี่ยังไม่ชินกับไม้ใหม่
ยังไม่ชินกับไม้ใหม่ครับ
นะยังไม่ชินกับไม้ใหม่
นี่มีถุงมือ ไอ้หนึ่งเม็ด
โอ้โหเดินไปเอาไกด์
แต่เอามารอเลยตังค์เนี่ยมันเริ่มงงแงมันเริ่มจะไม่จ่ายเงินเนี่ย
<laughs> เกมแรกก็จะเอาเลยเหรอ
จ่ายเลย
<laughs> ได้พี่ลูกนี้กันโหดมากนะ
ลูกนี้ตีกันครับไม่ใช่ว่าตีคงตีเข้านะ เราเล่นเราต้องรู้จักกันครับไปยืนมั่วๆตัวๆหมดตู
โอ้โห เอาลงของจริง
ตังมา
ไปเลยแข่งเลย
ไปเอาตังมาไปเอาตังมาแม่งไม่จ่ายสักที
<laughs> นี่แหละพี่สไตล์ลุงหยกคือยิงไม่ลงก็กึ่งกิงกึ่งกันนะลุงหยกนะสไตล์แบบกึ่งกิงกึ่งกันไม่ลงก็กันดีนะ อุตรดิตถ์ครับพี่ ใช่พี่ต้องตัดออกแล้วแหละพี่เจมส์ต้องตัดไอ้ลุงเอกออกจากวงการแล้วแหละ
ตัดออกจากวงการบันเทิงไปหนึ่งคน
แม่น แม่น
แม่น
ใคร
จริงๆ
เกิน
ใคร
แม่นเกิน
ตัดใคร
ตัดออกไอ้คน วังแดง แม่นเกิน
แม่นแม่นเกิน
แม่นมาแกก็
ได้
ไม่ให้เล่นแล้ว
ก็คิดดูพี่ ลูกอย่างเงี้ยอะ
เอาจากวงการบันเทิง
เนี้ยสาวลูกก็แทงล้มหมดอ่ะ
แข่งล้มหมด
แทงล้มหมดอ่ะลูกจริงๆอ่ะ
มีเปล่า
โอ้โห เอาแบงค์พันมาคู่อีกแล้ว
นี่ นี่
ใช่พี่กึ่งกิงกึ่งกัน
หนึ่งเม็ดนะ
ได้ตรงนี้ลุงหยกแม่นมากครับพี่ช่างโอมแปดริ้ว นะพี่โอมบอกเลยว่าแม่นอ่ะ
เต็มสูตรอ่ะการแต่งตัว
ตอนนี้มาเต็มขาดอย่างเดียวเสื้อสูทครับพี่
โอ
อย่างนี้ลุงห้ยกรูปปาก อย่างนี้ลุงหยกรูปปากเลยนะ เอาเลยนะสองลูกก็เลือกเอา
ต้องดูให้ละเอียดนะครับ
นับเป็นเกมดีกว่าครับจะได้ไม่งงจ่ายเลยดีกว่าจะได้ไม่งงพี่แต่ถ้านับเขาก็อาจจะมีเถียงกันนิดหน่อยนะ
มันก็ไม่ได้ตัวสิ
แค่ลงเอาแค่ลง
ลุงหยกเอาแค่ตัวนะไม่เน้นตัวเอาแค่ลงพอ
ตรงนี้คือกันนะครับ
เวลาจ่ายท้ายเกมเขาชอบเถียงกันพี่ โอ้โหลูกนี้
เป็นไงครับดูกันทันไหมครับ ดูทันไหมครับ
เม็ดละหนึ่งใบแดงใช่ไหมพี่
สองแดง
เม็ดละสองแดงครับพี่เม็ดละสองใบแดง
เม็ดละหนึ่งใบแดงก็มาแสบมือ
<laughs> ใช่พี่จ่ายสดเลยตอนนี้สอบ
ป่าได้เปล่า
<laughs> เกมแรกก็จะป่าอย่างเดียวเลย
สามนะ
สามไปแล้ว
โอ้ยได้เหรอ
ขายไหมอัน ขายไหมท่อนเดียว ขึ้นมาแทงไม่เข้ามือใครสนใจทักได้ ไอ้พี่ยัง
เอาแล้วคิดหนักนะครับต้นวานตอน่าจะได้กลับบ้านเร็วนะครับถ้าเจอเสือจากัวกัดเข้าไป
ตัวความแม่น
ห่างนิด
ตอนนี้เสือจากัวฟันยังคมตอนนี้ ฟันยังคมมากนะตอนนี้เสือจากัว
ดูสิ ลูกอย่างนี้จะเอาอะ โคตรโหด
ใจคออะ
กลางแล้ว
ฮะ ได้ครับ
ไม่ต้องซ้อมแล้วพี่ไม่ต้องซ้อมแล้วครับถึงปุ๊บเล่นปั๊บเลย <laughs>
หลายสวยเลยนะคิวอะ
โอ้โห
อย่างนี้ลุงหยกบอกหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย
เสือขย้ำหน้าดูเลยตอนเนี้ย
กันไว้ก่อนโอ้ย
<laughs> พี่เห็นไหม
โอ้ ย
พี่เห็นอะไรไหมครับ <laughs> ไม้คิวผมอยู่บ้านพี่ไม่ได้เอามา
4 เมตร
อันนี้หน่อย
ใช่วันนี้เสือมากระดวงด้วยนะเนี่ย
ไม่มีการปานี
5ไปแล้วนะ
5 เมตร
5ไปแล้วนะ แทงสไตล์ใครสไตล์มันครับพี่ลุงหยกเขาสไตล์แบบนี้
อ้าว
5 เมตรลุงหยกเขาถนัดสไตล์แบบนี้ครับ พี่เจมส์ถามว่ารับเป็นศิษย์ไหมลุงหยก
6 เมตร เสือจากัวตัวนี้มันล่าเหยื่อ เสือจากัวตัวนี้มันล่าเหยื่อ
ฝีมือล้วนๆนี่เนี่ยดูเนี่ย
โอ้โห
ฝีมือล้วนๆเลยนะพี่โต้
นะ
6
หยิบเลย
เย็บไม่พอครับอีก200อีก200ครับ
อันนี้ต่อนะอันนี้ต่อ
อีก200งั้นพี่ก็ได้น้องไว้อีก200นะอีกเม็ดนึงนะ
ได้อีกเม็ดหนึ่งไงก็นับไปเลยเหลือเม็ดหนึ่ง
ได้ไว้เม็ดนึง เสือจากัวแป๊บเดียวพันนะครับเล่นชั่วโมงนึงได้เป็นหมื่น
ไม่วันนี้อาจจะไม่มีพี่อ้าวขาว <laughs> คิวใหม่แม่นจัดเลยลุงใช่พี่
เอา เรียบร้อยเป็น 3 เมตร เป็น 3 เมตร
โคตรแม่นเลยช่วงนี้
ไม่ได้3 เมตรเอาตังค์มาเลย
วันนี้ลุงหยกเขามากับดวงครับ <laughs> วันนี้ลุงหยกเขามากับดวงนะ สแกน ถือไม้อย่างนี้สแกน
เอา เป็นงูหลังหักเหรอ
<chuckles>
แป๊บนึง
พี่บักบอกว่าเกมเดียวพอเลิกก็
3 เมตร
<laughs>
<laughs> โอ้โห
ไม่ได้พี่ต้นเขามาไกลเขามาบินตรงมาจากนู่นเลยนะ พิโลกเลยนะ
ต้นวันต่อ แป๊บเดียวหมด
สามใช่ไหม
3แล้วโอนเพื่อมาเลย
ใช่พี่เพิ่งเกมเดียว โอนไปเลยห้า
โอนมา5,000เลย
น้องมีเท่าไหร่
ไม่มีโอนให้ สดไม่ได้กดมา
เนี่ยกับเสียมือเปล่าเหมือนกัน
ก็จะโอนให้เหมือนกัน
พี่ก็โอนใส่บัญชีพี่เลยสิ
โอนมา5,000เลยไหม
สองสอง
เอาโอนมา 2,000 ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
เพราะน้องไม่มีเงินสด เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ดูด้วย แม่งมัน จะโกงอย่างเดียวอะ เมื่อกี้อุตส่าห์ปานีนะ
เออ
โอ้ไม้คิวนี่ใช้จริงๆไม้คิวผีสิง
ใช้ดีนะพี่นะแทงนิ่มด้วยนะไม่มีเสียงป๊อกแป๊กเลยนะ
นิ่มนิ่ม
แทงแบบเงียบกิ๊บเลยแทงออกไปเนี่ยนะเงียบกิ๊บ
ให้ดูยี่ห้อให้ดูยี่ห้ออันนี้เปิดไงวะ
เปิดอันออก หลุดขึ้น
โชว์ยี่ห้อเออโชว์
เวลาพี่วางไม้พี่ชอบวางกระแทกอะต้องปิดหน่อยไง
โอ้ นี่แหละ Made in Italy อินโดนีเซีย and Spain แมงสามสัญชาติเลย
คิวอย่างกับไม้พู <laughs> ไม่ใช่พี่แต่เป็นไม้สนุกแต่หัวใหญ่นิดนึงนะ
โอ Made in Italy Japan Spain โอ้โหน่าดูว่ะ
พี่ต้องจุกไว้เวลาพี่วางคิวพี่ชอบวางกระแทก
เอา
ไหนดูดิ
กดเลขก่อน
ใช่พี่สวมกลับหัวซะด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเคลียร์ทรัพย์สินก่อนแป๊บนึง
หลาย
แม่ง
หลายประเทศจังไม้อันนี้
คอมเพลย์เหรอ
เมื่อกรุงเทพ
เอา
432 0 622
แทงไม้
170
แทงลูกพูก็ได้นะพี่แทงลูกสนุกก็ได้นะไม้อันเนี้ยเพราะมัน
โอ้ย
แบงค์พันที่ซื้อมา
หัวใหญ่อยู่
ก็น้องไม่มีอ่ะ
มันหัวประมาณ 11
โอ้
อันนี้หาย
อะ
หายนะ
ดูชื่อก่อนดูชื่อก่อนตรงเปล่า
หัวประมาณ11 นะพี่เดี๋ยว
เออ
ไปเดินสายหาค่าน้ำมันก่อน
ดูก่อน
พี่
โอเค
แบงค์พันคืน
ให้พันคืนไป
บาดเจ็บสาหัส
ยังหายนะตอนนี้สกอร์เจ้าอยู่นะครับเพราะว่าเขาชำระแล้ว
ไม่รวมไม่นับลูกนี้ด้วยเหรอ
ฮะ
พี่แทงไปละ
หายไปแล้ว
น้อง น้องก็มีย่อยอยู่นี่
มีแค่800มันแบบพอเรามีอาวุธที่มันดีอะนะ
ลุงหยกพี่เจมส์ถามว่ารับเป็นศิษย์ไปเนี่ย
โอ้โหไม่รับไม่รับไม่รับ
ไม่รับนะพี่
เพราะว่าเราแค้นกันอยู่อะ
แค้นว่าลุงหยกแค้นพ่อพี่เจมส์มากครับตอนเนี้ย <laughs> จริงๆนะยิ่งเล่นกลางคืน ยิ่งดึกยิ่งแม่นอ่ะ
จับของทางเถอะ
ตัดออกจากวงการทันที
ตัดเลยแม่นจริงพี่ต้น
ไป คนที่ไหนอะ
ตอนนะมาจากตอนบางแดงอะ บ้านใหม่มาจากบ้านใหม่
แม่งเอ้ยคุกกันดีตลอด เช็คก็ไม่ได้
แม่นจริง
เจ็ดได้
บ่อยด้วยเหรอ
ยิก ยิก
สนุกเกอร์ไหมโอ้ยเห็น
เห็น
แหมเกือบเลี้ยว
ไอ้สนุกเสือพัง
ขนาดตาแกไม่ค่อยดีนะพี่บีมใช่ขนาดตาแกไม่ค่อยดีนะยังแม่นขนาดเนี้ยลุงเอกอะ
โอ้ พลัง
โอ้โห
เกือบ ช่วย
แม่งตรงเป๊ะ
เล่นดีๆนะครับลุงหยก จะได้คุ้มค่าเน็ตที่ผมมานั่งดูอะไร
เออคุ้มแน่คุ้มแน่ดูแล้ว
คุ้มแน่ครับวันนี้
ได้ความรู้
ลุงหยกเล่นไปสอนไปนะพี่ได้ความรู้แน่นอน
โอ้ โอ้มันก็ไม่ธรรมดาว่ะ ประมาทไม่ได้นะเนี่ย
วันนี้ขอพักครับ
ดูแล้วประมาทไม่ได้
วันนี้ให้เขาดวลกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้
แม่งเลย
จะไป ซ้อมกุ๊กกุยด้วย
ประมาทไม่ได้เลยอ่ะ
สนุกตัวเองยิงสาวๆเปล่าวันนี้
แม่ง
ใช่สาวตัวเองวันนี้แทง ลุงพี่ต้นเขาจะแทงสาวๆแล้วนะพี่นะ <laughs> แทงสาวๆเอ้า แล้วบอกให้นะฝั่งนู้นนะ เผลอๆไปดิแป๊ก
อย่าบอกมันอย่าบอกมันปล่อยมัน เอา
เดี๋ยว
ไงก็วางเลยโอ้มันเล่นลีลาอย่างเงี้ย
มันก็ต้องวาง
เสือจากัว เอา
ใช่พี่แกยากมาก ยิ่งข่าวยิ่งติดฝั่งนู้นยิ่งแก้ยากมาก ไม่ครับ
บังเป็นว่าว
ไปแล้ว
ชัวโลด
ยิงเลยที่เอาช็อกมาวางด้วยนะ
ดีนะไม่ติดไม่เอาโอ
ยิง เดี๋ยวผมไปเป็นศิษย์พ่อก็ได้ลุงเดี๋ยวผมไปให้แก้มือมานะ <laughs> โอ้โหลูกนี้ลูกตรงๆ
ลูกตรงๆไม่เอา เสือจากัวเริ่มไม่ลายเดือดแล้ว
เคี่ยวเริ่มทู่แล้ว <laughs>
เฮ้ย
ตกใจพี่ต้นเขาให้ เจอไอ้สามลูกตะกี้ไปตกใจเลย
โอ้อะไรวะ
ได้พี่เคี่ยวเริ่มทู่แล้ว <laughs> เคี่ยวเริ่มทู่แล้ว
แม่งงเลย
เดี๋
มียันถุงมืออะ
ยวลุงหยกเขาจะเป็นแมวเป้าให้ดูนะ เอาแล้วลูกนี้ต้องเอานะ
ดูไป สามแล้วนะ ให้โอกาสหนึ่งตา มา
โอ้โหกันแม่งเอ้ย
ยืนรอ <laughs> วันนี้อะไรก็ไม่แน่เขาอาจจะแบบ มั่นใจไงพี่ต้นอาจจะแบบไปซุ่มซ้อมมา
เออ
นี่ต้นวางไว้นี่เลย
วางมาได้เลย
ดูป่า
เออ อะไรวะเรื่องก็ไม่เชิงยากนะไอ้ห่า
แถมยังมาจ่อยต่างหาก
เออ ตอนแรกกะหมดโต๊ะเลยนะใจอะนึกว่าหมดโต๊ะ
ใช่ครับลุงหยกอ่อยให้ก่อน
โอ้ตัวมันสวยซะด้วย
เดี๋ยวเอาช็อคขึ้นด้วย ลุงหยกอ่อยให้ก่อนครับพี่เกมแรกลุงหยกเขาอ่อยให้ก่อนนะ
ยุ่งแล้วเริ่มยุ่งแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยแปลกๆนะเนี่ย
มันซุ่มซ้อมมาบอกวะ
แปลกๆนะเนี่ย ไปซ้อมโต๊ะ12เอาเปล่าวะ
โอ้ยเหี้ย ยุ่งแล้ว
<laughs> ไปซ้อมโต๊ะ12เอาเปล่าวะ
เสือจากัวเริ่มร้อน
เปลี่ยนวะ
เทแล้วพี่ปูนแต่มัน
เฮ้ย
เทแล้วพี่ปูนแต่พอดีมัน
สอง
อันนี้ไปหน่อยพี่ เขาไม่ได้ปรับระดับปูนไงมันเทปูนแบบไม่ต้องปรับระดับมันมากไง
อ่อน ห้า เฮ้ยดำโอ้
เฮ้ย เรียบร้อย
สี่
<laughs> กู
สองเป็นสี่
โอ
จิบ้ เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เสือจากกัวกู
หาย
สองเป็นสี่
โอ้ย
เสือจากกัวเรียบร้อยเลยร้องเป็น้แมวเลย
โอ ย
<laughs> ร้องเป็นแมวเลย้เสือจากกัว
โอ ย ยุ่งแล้ว
สามพี่มัน
เฮ้ย
เฮ้ย
สี่สี่เป็นห้า
โอ
ผมว่า
้
สี่เป็นห้า
พี่ต้น ผมว่าพี่ต้นต้องไปซ้อมโต๊ะ12มาแน่เลย
ไม่มีการซ้อม
หายแล้ว
เอาแล้ว ลุงหยกจะกลายเป็น <laughs> เสือหรือจะกลายเป็นแมว
มาโอกาสหนึ่งนะ
พี่ตอนนี้อย่าพี่อย่าเพิ่งเข้ามาครับรอก่อน
พี่ก็รอ
<laughs> ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเข้ามาครับ เออหมดโต๊ะ
ดูตัวด้วย ดูตัวด้วยเพื่อนๆตามนับสองสิ
ดำนับหนึ่งเหรอ
ลุงหยกอ่อยครับลุงหยกอ่อยให้ก่อนครับ
เดี๋ยวสี่นะ
ดูตัวด้วยครับดูตัวด้วยครับ
เดี๋ยวสาม
เดินตัวหรือเดินเล่นเดินตัวพี่
เฮ้ยตอนแรกมันสี่
เดินตัวพี่
ห้าแล้ว
ครับพี่ดำนี่ไง
โอ้โหห้าแล้ว
อืม
น้ำตาลเขาก็ซ้ำน้ำตาลพี่อีกอะ
อืม
เฮ้ย
เอาสองเป็นสี่
เขาซ้ำน้ำตาลพี่อีกไงก็ได้พี่ตอนแรกเขายิงไปนั่นแล้วไง แล้วพี่มาทำไอ้นี่ลงแล้วเขาก็ซ้ำน้ำตาลพี่อีก
ของเราเป็นสี่แล้วพี่ก็ซัดเป็นห้า
เออ หนักเลยกู
หนักเลยครับเสือจากกลัวร้องเป็นแมวเลยตอนเนี้ย
โอ้ย
<laughs>